สวัสดีค่ะทุกคน ห้างทองกาญจนาภิเษกถนนกลางเมือง ตรงข้ามตลาดโต้รุ่งรื่นรมย์มีโปรโมชั่นวันแม่ด้วยนะคะ เป็นทองแท่ง ศูนย์จุดห้า กรัม นี่สวยมากทุกคน เป็นกล่องกำมะหยี่นะคะ มีสองสีนะคะทุกคน สีน้ำเงินกับสีแดงสำหรับตัวนี้นะคะ ราคาพิเศษนะคะ เพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ทุกคน สวยมาก ตรงนี้จะเขียนว่ารักแม่นะคะ นี่เป็นการ์ดกล่องการ์ดอย่างนี้เลย นี่ นี่นะคะทุกคน ใครอยากได้มาช็อปได้เลยนะคะ โปรโมชั่นต่อไปนะคะ ทุกคน เป็นกล่อง love นี่ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ บาทนะคะ ทุกคน เป็นทอง ศูนย์จุดห้า กรัมนะคะ ทอง ศูนย์จุดห้า กรัม เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกคน สวยมาก นี่จะเป็นเขียนว่า love นะคะ ทุกคน แล้วก็เป็นการ์ดอย่างนี้เลย นี่ กล่องให้อย่างนี้เลย ได้ทั้งเซตนะคะ ทุกคน ได้ทั้งเซตเลยนะคะ รีบมาช็อปกันเลยนะ ต่อไปนะคะสำหรับใครที่อยากได้แค่การ์ดนะคะ ทุกคน นี่ทางเราก็มีเหมือนกัน รักแม่ สีฟ้านะคะ เป็นทอง ศูนย์จุดห้า กรัมนะคะ ศูนย์จุดห้า กรัม เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับใครที่อยากได้การ์ดแบบนี้ไปให้คุณแม่ รับไปเลยนะคะ ราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ทุกคน ถูกมากทุกคน ราคาดีอย่างนี้ ไม่มาช็อปไม่ได้แล้วนะ ที่ห้างทองกาญจนาภิเษกถนนกลางเมือง ตรงข้ามตลาดโต้รุ่งรื่นรมย์ค่ะ มาช็อปกันเลยนะ